คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับผม เดี๋ยวนะครับโทรไปหา เซียนประโคนชัยกันเลยนะครับ มาเพิ่น โทรมาแต่เช้าครับพี่น้องนะครับแอดก็บ่ทันได้ตื่น มาโทรมาแต่เช้า นี่ครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับผมเซียนประโคนชัยครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
โอ้ได้ ตั้งแต่เมื่อเลขออกแล้วบ่ครับ
ครับผมเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืน
เห็นแต่เมื่อคืนนี่บ่
ครับผม
เห็นแน่นอนโอ้ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับเซียนประโคนชัย
โอ้ยจังว่าจังมันบ่เข้าตัวสองมันบ่เข้าตัวตรงนี่แหล้ว
ครับว่าเขาตัวตรงครับจับคู่ให้ผิดเนาะ
เลขมัน เลข ครับ
แต่ว่าแต่
ครับ
เลขเด่นมาวางมา3ตัวเนี่ย มี5มี4 มี9ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแล้วก็วิ่ง
ครับเลข เออ เข้าทั้งสามตัว
ครับแล้วก็วิ่ง 9กับ 4นะครับ
เข้าทั้งสาม นะ
ครับผม ในงวดวันที่16นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วไอ้ผม ให้ลงมานี่เลยนะครับ
โอ้เอาลงมานี่เนาะ
ครับผมไอ้พร้อมยังไรบอกผมเลยเพราะว่าโทรมาหาผมก็ได้บอกเลย
อ่ะนะครับ ลง ครับเซียนประโคนชัยนี่ครับพี่น้องเซียนประโคนชัยเพิ่นจะมาวางแนวทาง
ครับ
ครับในวันที่16กันยายน2564นะครับ เซียนเพิ่นก็เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วบ่ครับในงวดนี้ มีตัวไหนนะครับผมเซียนครับ
อันนี้มี
เอาเลขเด่นมาครับผมเลขเด่นวางมา3ตัวก่อนครับ
เพราะ อันนี้ลงคลิปหรือวะนี่
ลงแล้วครับผม
อ๋อ
อัดแล้ว
เลขเด่นบ่ครับ
ครับ
เลขเด่นก็ มีศูนย์มีหนึ่งมีหาเด้อ
เลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นมี0
ครับ
มี1
หนึ่ง
มี5ครับ
หาครับ
ครับเด่นครับเลขเด่นที่วางมาก็มี0 1 5ครับผมสำหรับเลขวิ่งนะครับเซียนครับ เอาให้พี่น้องเพิ่นสายวิ่งสายลูดสายวิ่ง
ให้วิ่ง ครับครับครับ
จัดไป
ให้ วิ่งหนึ่งกับหาครับ
วิ่ง1กับ5โอ้วันนี้ครับ1กับ5เลขวิ่งเข่าทั้ง2ตัวแล้วเนาะเลขวางเข่าทั้ง3ตัว
ครับ ครับ
ครับผมถือว่าโอเคอยู่ครับ ครับสำหรับ ในงวดวันที่16กันยายน64นี่จับคู่นี่มีตัวใดแน่ครับผมเซียนครับ จับคู่เด่น
ครับ จับคู่
จับคู่เด่น
ครับมีเด้อครับจับคู่มี
ครับ
คู่แรกมีห้ามี05
05ครับ
15
15ครับ
19
19ครับ
25
25 25
14
ฮะ
14
14มีอยู่
16
14แล้วก็16มี6หางมาครับ
ครับหกหาง ว่างให้หกหางเลย
1 1 4 1 6โอ้ในงวดนี้แสดงว่าเซียนประโคนชัยนี่ เน้นไปที่1เนาะแม่นบ่ครับ
ครับ
เน้นไปที่1
วันที่หนึ่งนะครับ1กับ5
ครับฟันไปที่1กับ5เนาะ
เจ็ดเดียว
ฟันไปที่1กับ5วิ่งนี่ก็คือไปบนไปล่างแล้วครับวิ่งนี่ครับ
ครับ ครับผม
วิ่งบนล่าง
ครับที่ไปที่วิ่งจะล่างก็ได้อยู่คิดว่ามัน
ในงวดนี้
แต่ก็ให้ จากให้ทั้งล่างทั้งบนเอาวิ่ง
ครับ ครับสำหรับในงวดวันที่ 16 กันยายน64นี่
ที่เลือกเอา
เซียนมั่นใจตัวใดครับคิดว่า ตัวที่จับคู่มาเนี่ยครับน่าจะมา
จับคู่มา ที่เน้นๆให้เนาะ
ครับผมเน้นให้นะครับ
ก็ที่เน้นให้3คู่
ครับ
มี05
มี05ครับ
15
05 15วงกลมวงกลมแล้วเนาะ
ครับวงผมเลยแหละครับ
ครับตัวใดครับ
19 19ครับ
19โอ้แสดงว่างวดนี้รูด1ไปเลย
แมนครับแมนรูดเลย
ครับ ครับผม แล้ว จับคู่3ตัวมีไหมครับผมเสียงครับ
สามตัวมีอยู่ครับสามตัวมีอยู่
3ตัวนะครับ3ตัวบน ครับผมมีตัวใดนะครับมีจากชุดครับผม
สามตัว มี819ครับ
819นะครับ3ตัวบน819
แล้วก็
ครับผม
มี253
253
ครับ
253
อีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งก็
ครับผมมีตัวใดครับ
เดี๋ยว708
708
ครับมีเท่านั้นเหรอครับ
708เนาะ
ครับ
708มีอยู่3ชุด3หางมาครับผม
ครับผม
3ชุด3หางครับผมสำหรับ3ตัว เซียนบางคนใช้ มีเน้นตัวใดบ้างครับผมเน้นตัวใดให้บ่
ครับตัวเน้น
ครับ
เน้น253กับ708
253กับ708นะครับเนาะขีดเส้นใต้
ครับ
ขีดเส้นใต้ให้นะครับ3ตัวเน้นมา2หางนะครับเนาะ ครับ
ครับ
เน้นมา2หางนะครับ นี่เด้อครับพี่น้องฮะนะครับสำหรับเซียนประโคนชัย นะครับในงวดวันที่16กันยายน2564นะครับเซียนประโคนชัยวางมานะครับ เด่นนะครับ3ตัวเด่นมี015นะครับ015วิ่ง1กับ5นะครับ จับคู่นะครับจับคู่05 15แล้วก็19 25 14 16นะครับผม เน้นนะครับจับคู่ให้เน้นนะครับเด้อนะครับเพิ่นเน้นมาแล้วก็คือวงกลมนะครับผม วงกลมมี05 15 19นะครับเซียนครับ ฮัลโหล
ครับ
ในงวดนี้
ครับผม
ครับเซียนคนใช้ก็คือ เน้นหนักไปที่1กับ5นะครับมันบ่ครับ
แม่นครับแม่น
1กับ5นะครับผม เด้อครับพี่น้อง อ่ะเซียนประโคนชัยครับผมถ้า
ครับ
FC เพิ่นขอเบอร์โทรเซียนนี่เซียนพอที่จะให้เพิ่นได้บ่ครับหรือว่าจังไดครับ
ครับ ลงเลยครับ
ลงให้เพิ่นได้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเด้อครับผมพี่น้องเซียนประโคนชัยผมเขียนใส่ดีเนาะ เดี๋ยวเด้อครับผม เซียนประโคนชัย หาปากกาก่อน ตัวใดครับผม หมายเลข 0ครับเบอร์โทร
เบอร์โทร 063
063บ่
ครับผม
063
818
818
0290
0290เบอร์โทร
ครับผม
เซียนประโคนชัย นะครับผม เดี๋ยวสิมี
สามคู่ครับผมสามคู่ที่ในวงกลมไอเหรียญเลยครับ
สามคู่อยู่ในวงกลมเรียนได้เลยบ่
ครับเหรียญได้เลยครับ
โอ้เรียนได้เลยเนาะสามคู่อยู่ในวงกลมสามตัวนะครับเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็สองตัวในวงกลมนี่เรียนได้เลย
สามวง
เห็นไหมครับ
ได้เลยครับ ครับผม
เสียงงวดนี่เอาครับผม
โดยเฉพาะไอ้ตัวที่พิเศษก็โมให้เน้น19
ตัวที่พิเศษก็คือ19ป่ะครับ
ครับพิเศษกว่าหมู่ขึ้น19
พิเศษกูมูนะครับก็คือ19นะครับผมเซียนประโคนชัยนะครับเพิ่นเน้นมานะครับ
ครับ
นี่เด้อครับผมเบอร์โทรของเซียนประโคนชัยนะครับ ก็โทรไปสอบถามกับเพิ่นอีกเทื่อนึงก็ได้นะครับ 063 818 0290 นะครับ สำหรับแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 ครับกับเซียนประโคนชัยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า สอบผ่านนะครับผมเพียงแต่ว่าจับคู่ บ่เขาบ่ถึงเนาะเขาจะเลขวิ่งแล้วก็เลขเด่นวางมานะครับ นะครับผมสำหรับ สุดท้ายนะครับเซียนประโคนชัยนะครับฝากไปให้ ถึง FC พี่น้องที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ มีความมั่นใจ
ครับ
ขนาดใดเพียงใดครับผม
วันนี้นะครับ วันนี้ก็มั่นใจคือเก่าครับมั่นใจเป็นเต็มร้อยครับ
มั่นใจเต็มร้อยเลยเนาะในวันนี้
ครับ
มั่นใจเต็มร้อยนะครับกับเซียนประโคนชัยนะครับผม นะครับเซียนประโคนชัยนะครับผมว่านี่ออกมาวางแนวทาง ก่อนถูกเซียนเลยผมมาครับ ผมมาก่อนถูกเซียนเลย
ครับนี่นะ
ครับถูกเซียนนะครับ
ครับที่ให้ต่องวดทุกงวดเลยครับ
ครับ เพราะว่า
เลขออกให้ต่องวดเลยครับ
ให้ต้องงวดแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่2เนาะ
ครับเมื่อนี้วันที่2ก็เซียนโทรมาหาผมแต่เมื่อวานเนี่ยนะเนาะ
ครับ
โทรมาแต่ยังเมื่อคืนนะครับว่า
แม่นครับ
ให้ลงคลิปเลยแต่ว่าบ่ท่านได้ ลงนะครับผมเพราะว่ามันจะเลี้ยวผลเนาะนะครับ
ครับผมครับ
โอเคนะครับผมสำหรับเซียนประโคนชัยนะครับ ในงวดวันที่1กันยายนโอ้16กันยายน นะครับ16กันยายน2564นะครับ ฝากกับ FC นะครับทุกท่านนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับผม จังใดก็ฝากไว้กับ ทุกท่านเด้อนะครับผมกับเซียนประโคนชัยนะครับคนก็วางมานะครับ ต่องวดเลยนะครับผม นะครับงวดนี้แล้วก็เด่นนะครับเด่นไปที่1นะครับฟันไปที่1นะครับหนักไปที่19นะครับผมเอาขอให้ท่านโชคดีนะครับกับเซียนประโคนชัยในงวดวันที่16กันยายน2564ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับกับเซียนประโคนชัยนะครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ